การเดินทางที่ผ่านแม้นานเนิ่น หลายสิ่งคงเผชิญในภายหน้า ขอเพียงมุ่งมั่นและศรัทธา แม้ตะวันดาราก็ของเรา การเดินทางจากภาคอีสานเข้าสู่ภาคเหนือ สามารถไปได้หลายเส้นทาง สำหรับทริปนี้จะเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ โดยใช้เส้นทางหลัก จากขอนแก่นข้ามเทือกเขาเพชรบูรณ์ ไปยังหล่มสักและพิษณุโลก จากพิษณุโลกเราเลือกใช้เส้นทางสุโขทัย ตาก ลำปาง ลำพูน เพื่อมุ่งหน้าสู่ม่อนแจ่ม ถนนหนทางสามารถขับรถได้อย่างสบายๆนะครับ ถนนสี่เลนบ้างหกเลนบ้าง ก่อนจะไปถึงเจ้าของรีสอร์ทโทรบอกว่าถ้ามาถึงหลังสี่ทุ่มอาจจะต้องใช้อีกเส้นทางหนึ่ง ก็โชคดี เราไปถึงม่อนแจ่มสามทุ่มครึ่งพอดีไปถึงฝนตก อากาศหนาว สุดท้ายก็คือนอน เมื่อตื่นขึ้นมาก็ฟังเสียงฝนตกนะครับ มองออกไปข้างนอก เห็นแต่สายฝน ลมหนาว ก็ถือว่าจุดหมายของพวกเราครั้งนี้ล้มเหลวสำหรับอาหารเช้าก็เป็นบริการจากทางเจ้าของรีสอร์ทนะครับ เป็นข้าวต้ม ทั้งวันฝนตกนะครับ ก็อดได้ดูหมอกนะครับ ฟังเสียงฝน นอน ในกระโจม อย่างเดียว ฝนก็ยังคง ตก ตลอดทั้งช่วงบ่าย สุดท้ายก็คือ นอน กับกิน ก็ถ่ายภาพ ม่อนแจ่ม บริเวณรีสอร์ทม่อนแสงระวีได้เท่าที่เห็นนะครับ เพราะว่าฝนตกตลอดทั้งวัน สุดท้ายก็มาจบลงตรงที่ หมูกระทะ ตื่นเช้ามาขับรถเข้าเชียงใหม่นะครับ แล้วก็มุ่งหน้าไปยังพระธาตุดอยสุเทพ เดินมาถึงครึ่งทางนะครับ มองย้อนกลับลงไปข้างล่างก็ อืม เอาการอยู่สำหรับวัยอย่างพวกเรา ขึ้นมายังด้านบน ก็มีผู้คน บางตานะครับ เนื่องจากฝนตก เจ้าหน้าที่ของวัดก็พยายามที่จะเช็ดถูพื้น ที่เปียกน้ำออกกันลื่น นั่งพักสักครู่ก็ไปเตรียม ดอกไม้เทียน
คงไม่ได้นั่งไหว้พระก็นำวางเป็นตามนะครับ
ช่วงนี้เป็นสถานการณ์ของโควิดนะครับ งดการจุดธูป
ต่อไปนี้กราบเรียนเชิญทุกท่านได้กล่าวคำบูชาพระรัตน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บริเวณรอบๆองค์พระธาตุ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ก็มี สาธุชน พอสมควร
อะระหะโตสัมมา
ที่มาสักการะองค์พระธาตุ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
มาทิยามิ
ปานาติปาตา
ทิยามิ
อะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะเนพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
หลังจากไหว้พระธาตุเรียบร้อยแล้ว เราก็พากันเดินเลาะ รอบๆลานพระธาตุนะครับ มาเจอรูปปั้นตัวหนึ่งนะครับ มีชื่อเรียกว่ามอมนะครับ มักจะพบเจอ ในวัดทางภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ ก็จะพาเราไป ยืนชมวิว เมืองเชียงใหม่ โดยมุมมองจาก พระธาตุดอยสุเทพ ดูบรรยากาศ ไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ สภาพทัศนวิสัยไม่ค่อยดีนะครับ ท้องฟ้ามีเมฆขาวโพลนนะครับ ก็มองตัวเมืองเชียงใหม่ ไกลๆออกไป จะเห็นว่าบางจุดมีฝนตกในตัวเมืองเชียงใหม่ด้วย